สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้พาชิมตำป่านะจ๊ะ ไปอุดหนุนร้านลาบก้อยต้มแซ่บมาจ้า ตรงข้ามกับบ้านเราเองจ้า นี่เลย ยั่วๆรสจัดๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาจ้ะใส่หอยเชอรี่นะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า หอยเชอรี่ หน่อไม้ มา เรามาลงมือแซ่บกันจ้ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋านี่เลย สั่งแม่ค้าตำรสจัดๆเลยนะจ๊ะ น้ำลายแตกแล้วเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า มาลุย หน่อไม้ อร่อย แกมผักกะหล่ำนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ผักกะหล่ำ อร่อย อร่อยมากเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า รสจัดถึงใจเลย หอยเชอรี่ ตำป่าใส่หอยเชอรี่นะจ๊ะ แซ่บ แซ่บเลยแซ่บเลย แซ่บแซ่บ อร่อย คนยั่วๆหอยเชอรี่ หอยเชอรี่กรุบๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า กรอบๆกรุบๆ แซ่บ แซ่บเลยแซ่บเลย อร่อย มาจากเพื่อนๆ เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า อร่อยอร่อย จานนี้50 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าตำป่า50 บาท สุดยอด เผ็ดกำลังพอดีเลยจ้ะ เผ็ดกำลังพอดีเลย แซ่บ แซ่บเลยแซ่บเลย เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยจ้า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะจ๊ะ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า